สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเก็บผักสวนครัวไปทำกับข้าวกันค่ะ ทายสิคะว่าวันนี้คนไทยในไซปรัสจะทำกับข้าวอะไรเอ่ย พระเอกอยู่ในมือแล้วนะคะ นี่เป็นฟักทองพันธุ์ไทยที่คนไทยนำมาปลูกนะคะ ดูฟักทองแล้วน่าจะเหนียวและมันดีก็เลยว่าจะแกงค่ะ วัตถุดิบวันนี้ก็มีเพียงไม่กี่อย่างเองนะคะ วันนี้จะแกงกะทิค่ะ ใส่หมูนะคะ ก็ใช้พริกแกงแดงแล้วก็พริกแกงที่เราตำเองค่ะ เดี๋ยวจะผัดน้ำกะทิให้มันแตกมันสักหน่อยนะคะ ให้มันแตกมันเล็กน้อยมันก็จะได้มีความหอม จากนั้นเราก็จะผัดพริกแกงลงไป ในน้ำกะทิเลยค่ะ ไม่มีสูตรอะไรพิเศษเลยนะคะ ก็คือว่า ชอบทานแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยค่ะ มาอยู่ต่างแดนนะคะ อยากทานอะไรก็ต้องทำเองค่ะ เมื่อก่อนก็ทำอาหารไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะ ทำได้แต่ง่ายๆนะคะ พอมาอยู่แบบนี้ก็ ฝึกหัดเอาจากใน YouTube นี่แหละค่ะ เราชอบรสไหนเราก็มาปรุงแต่งเอานะคะ ตอนนี้ก็ใส่หมูลงไปผัดแล้วนะคะ พอน้ำเดือดเราก็จะใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ ก็พิเศษนิดนึงนะคะ ตรงที่ฟักทองแช่ในน้ำปูนใสนะคะ เพราะว่าเวลาที่เอามาแกงหรือต้มเนี่ย ฟักทองของเราเนื้อมันจะไม่เละ มันจะเซ็ตตัวอยู่ดีค่ะ ฟักทองที่ไม่เละ เวลาที่เราทำอาหารเนี่ย มันก็จะทำให้ อาหารมีความสวยงาม แล้วก็น่ารับประทานมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวกดฟักทองลงไปให้มันจมน้ำสักหน่อยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเดือดสักครู่ เพื่อว่าฟักทองของเรามันจะได้สุกนะคะ ปิดฝาไว้ให้ความร้อน เพื่อว่ามันจะได้เดือดเต็มที่ค่ะ ฟักทองเรามันก็จะสุกเร็วนะคะ ฟักทองของเราเริ่มสุกได้ที่แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ ปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสหมูค่ะ เดี๋ยวชิมรสกันนะคะ ว่าเป็นที่พอใจหรือยัง เมื่อทุกอย่างโอเคนะคะ ใส่ใบโหระพาลงไปเลยค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้า แกงของเราก็จะได้หอมๆนะคะ แล้วก็มีสีสันที่น่ารับประทานด้วยค่ะ ตักเสิร์ฟกันเลยดีกว่าค่ะ หิวแล้วนะคะ เป็นอาหารกลางวันพอดีเลยค่ะ มื้อเช้าและมื้อกลางวันนะคะ มื้อเดียวกันค่ะ เสียบแต่งด้วยโหระพาสดสักยอดนะคะ แค่นี้แกงของเราก็สวยงามแล้วค่ะ วันนี้จัดโต๊ะนั่งทานนอกบ้านเลยนะคะ เพราะว่าข้างนอกบ้านลมเย็นสบายดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับคนไทยในไซปรัสด้วยนะคะ มาค่ะ อาหารพร้อมแล้วมาทานข้าวด้วยกันนะคะ ฟักทองเหนียวแล้วก็มันมากเลยค่ะ
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty.